ช้โรลออนแล้วมีตุ่มแดงเกิดขึ้น นอกจากเป็นฝีแล้วสามารถเป็นอะไรได้อีก อาการที่เล่ามานะครับ ไอ้ตรงตุ่มนะครับ หรือว่าไอ้ก้อนเนื้อที่มันมาเนี่ยเป็น ห้า หก เจ็ด วันเนี่ยยังไม่หายเนี่ยมีอาการบวมแดงเนี่ยเราเองก่อนหน้าแพ้อะไรไหมถ้าหากไม่แพ้นะครับแล้วขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับก็คือว่าต่อมน้ำเหลืองบริเวณใต้รักแร้ครับเกิดการอักเสบนะครับอาการนี้ก็เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเหมือนกันครับก็จะเป็นก้อนกลมๆขึ้นมาเวลากดปุ๊บเจ็บนะครับและอย่างที่สองครับก็คือตัวก้อนไขมันนะครับบริเวณใต้ผิวรักแร้ครับ มีอาการอักเสบครับอันนี้ก็เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเช่นเดียวกันครับแต่ว่าจะรุนแรงน้อยกว่าน้ำต่อมน้ำเหลืองครับถ้าหากใครเป็นอยู่นะครับสิ่งที่ควรปฏิบัติตัวนะครับก็คือว่าหลีกเลี่ยงการใช้แป้งนะครับโดยเฉพาะแป้งเย็น โรยครับ เพราะว่าบางทีเราโรยปุ๊บเราคิดว่ามันจะทำให้มันเย็นสบายนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ควรทำครับเพราะว่าอาจจะเพิ่มการอุดตันได้นั่นเองจึงหลีกเลี่ยงครับอย่างที่สองครับการทำความสะอาดบริเวณใต้วงแขนครับอาจจะใช้สบู่ครับฟอก แล้วไม่ต้องใช้อะไรโปะครับเช็ดให้แห้งพอแค่นั้นนะครับแล้วคราวนี้เราก็สังเกตดูครับว่าไอ้ตรงก้อนตรงนั้นนะมันหายไปไหมสังเกตประมาณสักสองสัปดาห์ครับว่าหายไปไหมถ้าหากไม่หายไปแต่อาการทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นคือยังไงมีหนองไหลนะครับผมรวมถึงว่ามีเลือดไหลซึมมาด้วยจากจุดที่ที่เป็นก้อนนะครับถ้าลักษณะนี้นะครับแนะนำควรพบแพทย์ครับเพื่อทำการวินิจฉัยต่อไปครับ